แม่ชกกับใครก็ต้องเขย่งนะครับ
โอ้โหถีบเข้าไปบริเวณหน้าเลยครับ ว่าอย่างไรครับโดนลูกคมเข้าไปแล้วครับยุทธการ
ขา สับต้นขา
โอ้โหตัดซ้ายลำตัว ดึงศอกกลับแม่ออนโชว์เลยครับ ปล่อยให้อาเมดลอสลีเดินมาบ้าง โอ้เสียหลักครับจะกระโดดแทง
คู่ต่อสู้นั้นยังไม่ช้ำนะครับยังบังยังโต้ยังสวนได้ครับเอา
แต่ว่าแข้งขายาวจริงๆครับลอสลีอาเมด
อ้าวครับบวกแล้วเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
บวกหมัดมาแล้วเอา
ครับต่างคนต่างแลกแข้ง
อยู่ที่กางเกงสีแดงนะครับยุทธการ
แม่ถ้าปลาเก๋าต้มยำหม้อไฟนี่อร่อยครับ แต่ถ้าของสดๆก็มีประโยชน์กับร่างกายครับแลกเอ้
โอ้ไปเลยครับโอ้โห
ย นี่แหละครับลูกเก๋าครับนิ่งแล้วกันครับยุทธการสดโดนแล้ว โอ้โหลอสลี่ค่อยๆเอียงครับ ยังขาสั่นอยู่เลยนะครับ อ้าวครับ รอดไม่รอดครับสับต้นขา จิ้มหมัด แม่ไปดึงศอกกลับครับ
แต่ดูทรงแล้วรอดยากแล้วครับลอสยามเบนครับเจอหมัดขวาแล้วครับค่อยๆไปอัดศอกซ้ายเตะขวา โอ้โหดูครับแม่ไม่ใช่โอเลี้ยงแต่ก็ยกล้อได้ครับลูกนี้
โอ้ย แม่ยังก็ขี่จักรยานปล่อยมือเลยครับช็อตเมื่อสักครู่
ดึงศอกกลับอีกทีหนึ่ง โอ้ออนโชว์แล้วครับยุทธการเพชรปตอเกี่ยวไปเตะตัดล่าง
ครับ พอนิ่มอย่างนี้ก็โชว์ได้แล้วล่ะครับ โชว์ได้แล้วโชว์ได้แล้วเอา แม่ลอสลี่ก็ใจดีเหลือเกินครับไม่มีถอดใจนะครับพยายามจะกัดฟันแรกโอ้โห
โอ้ย มาอีกชุดหนึ่งครับชุดใหญ่ๆครับโอ้โหหมัดซ้ายครับลูกนี้
โอ้ยไม่ไหวครับไม่ไหวครับคามุมเลยครับ โอ้ ไหวอีกไหม ใจแกสู้จริงๆครับ
โอ้ก้นมันหนักเหลือเกินครับก้นมันหนักเหลือเกิน
โอ้ไม่ไหวครับพี่ตู่ต้องประคองศีรษะแล้วครับพี่หมอไปแล้ว